สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA ได้ดำเนินการสำรวจระดับความพร้อมรัฐบาลดิจิทัลของหน่วยงานภาครัฐ
หลากหลายมิติ อาทิ แพลตฟอร์มบริการกลาง บริการดิจิทัลเพื่อประชาชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐเอง สามารถนำข้อมูลไปประกอบการจัดทำแผนและกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลระดับจังหวัด จังหวัดลำพูนค่ะ อันดับ 4 สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ อันดับที่ 2 สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ และอันดับที่ 1 นะคะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัลรัฐบาลดิจิทัลหน่วยงาน
สื่อมวลชนนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและทุกหน่วยงานที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ขอชื่นชมความมุ่งมั่นตั้งใจที่ทุกท่านให้ความสำคัญกับการพัฒนาหน่วยงานให้สอดรับกับการเป็นสังคมดิจิทัล ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันที่ต้องปรับตัวตามความต้องการของประชาชน การยกระดับการบริการภาครัฐ เพื่อให้เกิดการติดต่อกับภาครัฐเป็นเรื่องง่าย สร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการว่าขั้นตอนต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่น สะดวกโปร่งใสและรวดเร็ว และสามารถเข้าถึงได้จากที่บ้านและจากมือถือของทุกคน สุดท้ายนี้ดิฉันหวังว่าขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้ความสำคัญในการพัฒนาหน่วยงานให้เป็นหน่วยงานดิจิทัล ขอให้นำผลการสำรวจและข้อเสนอแนะของ DGA ไปปรับใช้ให้เหมาะสม ซึ่งจะเป็นการยกระดับและขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล จากนโยบายนำไปสู่การลงมือปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืน ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะท่านรัฐมนตรีค่ะ
เลยทำมาตรการนี้ขึ้นมาในปี อยากให้ท่านฝาก SME ในการแข่งขันด้วยนะคะ ก็ผลก็ปรากฏว่า SME เนี่ยสามารถทำมูลค่าสินเชื่อจ้างภาครัฐในปี 64 ได้ถึงประมาณ 550,000 แล้วก็ 65 ได้เกือบ 500,000 ล้านบาท
สองสามขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะได้รับรางวัล